ยากตีางนันเน่เจ้าสาวนะพี่เนาะ เกียร์สิเกียมเบียกเกียม,ยมงานเนาะจัดงานแต่งของน้องน้อยนมืออื่นนะคะนั่นแหละกาต่ว่าน้องน้อยหันการยังบูมาเทือเนาะเพราะว่ายังดูหนินเจ้าบบานะมือดีเนี่ยน้องดีกับน้องมีเด็ะกอะไล่า,ลาคุณน้นองมาช่วยเดี๋ยวเขามาเบ่งบรรยากาศเนาะ่าพวกเ้าหันเอีหยังเน่เนาะพี่น้องกันนั่นแหละน้องดีก็ได้แต่เป็นแขกหรับเซินไปช่วยเบียกช่วยงานของน้องๆนั่นแหละพี่น้องเข้าคางบ้านแล้วเนาะ น้องๆหันรุ่นน้องๆหันชั้นพี่ชั้นพี่เอาพัหว, <c oughs> นนนนาวหมดแล้วตอนนะี้ก็คือรุ่นน้องดีกันมีลูกมีเตาหมดแล้วเนาะแต่ว่าน้องดีคนเดียวที่ยังบวได้เนาะพี่น้องการบ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าคนเฮานะคือมีสิทธิเลือกเนาะ <c oughs> เดี๋ยวน้องดีก็ช่วยเบียกขาเจ้าเลยเนาะพี่นอ้องเมื่อนี้อากาศจะเย็นเย็นเนาะพี่น้องบึงนะฝนตกซับเมื่อน,นี้นะปกติฮานำจะฮอนฮอนฮอนแบบหัวหัวแตกุมดละแบบ แต่ว่ามื้อนี้หันเนาะอากาศมันเป็นใจแบบว่าฝนตกมื้อนี้ฝนตกโปรยอยู่ฮักกับมื้อนี้ฮักกับมือม้อคืนมื้อคืนเริ่มตกเนาะแล้วก็เศร้านี่เนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่ามื้ออื่นสิตกบ่ให้มันตกก็ยังไข่เนาะเพราะว่าแขกมาหลายมันก็นสิแบบอ็ดยา่างฝนตกแล้วมันสิบ่บ่อีหยังบ่ดีปานแดดเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเฮา,าพาเบิ่งก่อน คิดทอดน้องน้อยพี่น้องคิดทอดคิดทอดเนาะเพราะว่าเป็นคนแบบเคยถ่ายคลิปนากันเนาะถ่ายคลิปนาการเคอยูยนากันแล้วตอนนี้น้องก็ได้สร้างขอบสร้างครัวแล้วก็กับโบได้ถ่ายคลิปนากันแล้วพี่น้องด้วยนะครับสวยอยากกนมีติโตมันจหาสวยแหวงขเพราะว่าออกกินเข่ามาได้เงินแล้วเพราะว่าเงินขาเจ้ากะคนหลายคนนะแขกหลายคนยำบุพเพชีพ

โอ้มาหมดตะบืนอะรกันนะไปป่าพะเตจินี่ทางนี้แมนข้าเจ้าจะเห็ดตอกพี่น้องเนาะพี่ก็ต้องวิปดตไน้าไได้ด้นี่ข้าเจ้าจะเห็ดตอกพี่น้องก็จะประมาณนี้นี่อันนี้แมนข้าเจ้าเห็ดตอกนะคะนี่ก็จะประมาณนี้ ี่ตอกได้มาแล้วก็จะประมาณนี้เนาะฮัลเลมอิทมันเกินอีกนี่พี่น้องขจัดกระเทือเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้เนาะเพื่อเอาไว้แบบว่าอ่ะมัดข้าวต้มนะพี่น้องนี่นี่บรรยากาศทางนี้ผู้สาวนี่ทางนี้เนาะนี่การเห็ดข้าวต้มวิธีเห็ดข้าวต้มพี่น้องนี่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  เอตากิจแลยวกระจางๆแล้วข้าจักเสิ์แบบนี้ต้องมอเจอนี่หุบทางที่เสร็จแล้วเนาะแล้วๆก็จะประมาณนี้เนาะโอ้เยะน้ำฮะได้านซ้ายออดมันตุ่มเละก่อนกี่เดี๋มอวีอย่ะ นี่เ,เครื่องเสียงพี่น้องก็ได้ฟังแล้วเนะะาะเพราะว่าตอนนี้แมนองดีถ่ายคลิปก็เลยบอได้ฟังนะพี่น้องนี่ทางนี้ก็ไล่คนเนาะมาช่วยเวียกมากันพี่น้องอ้อคนละเล็กคนละน้อยเนาะพี่น้องมาช่วยกัน ทางนี้ก็จะมามั่นพัดข้าเนาะข้าวเสียบเห็ดข้าวต้มเนี่ยไอตาแบงเกอแล้วไงไอตาเช่ออ๋อสิมาข้าวพี่น้องมันเจ้าจ่าแกไอตาแบงแกเอ็มแกเอ็มเอ็มนี่บรรยากาศเนาะสวยกันนะพี่น้องสามัคคีกันเนาะคนละเล็กคนละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มีทางใดกะเขาก็จะไปช่วยทางนั่นเนาะช่วยกันนี่มืออื่นเนะาะใครสิอยากเห็นน้องน้อยก็คือมืออื่นน้องน้อยมาตอนนี้เห็นยังบดไดมาเนาะน,นี่อันนี้ก็จะเป็นมะกรุยสิให้เ <c oughs> คออยกินนี่มะกรุยเนาะ <c oughs> นี่ <c oughs> นี่ทางนี้นะข้าเจ้าอ่ะนะข้าเจา้าที่เขาต้มมันมีสองแบบเนาะมีแบบน้ำแน,น่นะทะเลี่ยมตุ๋นเยอะแกนี่เนาะแบบนี้เนาะ <c oughs> แล้วก็มีแบบนี้นำ้ำนี่ <c oughs> แบ,บ, <c oughs> บ่งจัลน,นะอันนี้ขาต้มผู้สาวนี่เนาะ <c oughs> <c oughs> นี่าาก็จะประมาณนี้นะทางนั้นคัน ก็เลยมเห็ดข้าวต้มขอ,อนมมั้ทงกันอ,อันนี้ใบมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องใบตัวนี้ใบยอีหย่างบุงหัวขจเอิญเนานะแต่ว่าเขาจเอาใบาตัวนี้มมาที่เวลาห,าหอนะ่อๆเนาะมันก็จะโบแตกเนาะพี่น้องก็เลยแบบว่าเอาใบาตัวนี้มาหอนะ่อเนาะตอนนั้นก็คือมีพี่พีเอฟซีมาแบบคอมเมนต์ให้น้องดีเนาะว่ามันเป็นใบอีกอย่างแต่ว่าน้องดีบูจือละเลยถามีเพื่อนหนึ่งว่าเป็นใบอีกอย่างอันนี้ นี่พี่น้องน้องดีกับสิลองห่อเบืองเลาวพี่น้องเอามาสิได้บ่เจ๊กี้น้องเหลือเคยเคสคือกันก็น่าสีห่อเนาะทำเปสีห่อเบืองนี่อันนี้หันเบืองทางนอกอันนี้จะเป็นทางในเนาะทำป็นสีเป็นนี่มื่อนี้พี่จิโกนตกบิดมือพี่นาะของฟอร์ไวซ์จะประมาณนี้ก็น่าสุดเลยจะโตมันจะแข็ง เคือไางเ่าีหมเนี่อคือละคนสะอาดเลเห็ุผลค้วกันแต่ว่าน้องมีติดแบบนี้มาอาเบียงไอ้กำมะขแบบนี้เฮ้ยโอเคไกันเัยไปเลย้ป

นตอนนี้จ่อให้กินเหล้าก่อน,อนนิ่กินเหล้ามันมีบนมือ คนตกครับพี่น้องตุ้มตุ้มจะลุงตุ้มนาง เจ็บก็มาย่อน่าอเจีเอล่มอย้นยายยนี่ว่เอ้ยน้คืนนก็มุวลาขยอยู่บามีเบรตเอาไปเจออีน้อยให้เราเร่อาไปเอไบอรดค่ะจูบมือถือฮะไว้บุญเนี่ยค่ะทูบมือถอ

กระมายกระม้ยันชยันชยเจก่อจน่วงตะ

ลุงใหม่จะไปหาหมอตะวันอมชิอาจารย์ดูซินะอ้อเปิ้นครูมาบักเลยกินอะไรตกเปาะเกยบักแจงอินนะกินแล้วละเอาเอาเลยเตะตัวเดียวทางโรงงานนี้เด้อหงายด้านน้าล่ะเอาเรากลับบ้านแล้วเวลาเวลาจนโอ้ยเอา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 มาเลยมาเล่นจ้ะแตะช่วยดิช่วยเบิ๊วเกย

าเดิมมากินข้าวตานเดิมบรรยากาศกินข้าวเราผิน้องเราก็กินข้าวเดิมดีบิมีแหงเดิมนี่เราค่ะบรรยากาศกินข้าวเดียวนั่นเองเอ็นใจนี่ตัว chết ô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  này kia bay ô kìa hả chạy lên đây kia không xem mặt ô cắt nhau kinh thao rồi điều họ có gì đây việc rồi nó nó đi kinh thao còn สิทายอัปเดตอีกครั้งหนึ่งคะพี่น้องโต๊ยเดติรุ่นแขกกำลังมานะพี่น้องเนาะแขกมาแต่บานตังอะไรนำพอมาซวยเวียดซวยงานเลยเนาะพอพอบานเฮามีมีงานจ๋าจ้าแต่าเป็นคนไม่งามาเลยไปไหมจะอาเลยอาเลยไม่ได้อีจ๋าหน่อเนาะ

ลูกเขาบรแมนลูกเฮาตากยาวเลยป้านะพี่นอ <ตะ S 1> ้อ,อ,อ,นนองล่าสุดแม่น,น้องดีได้เป็นป้าแล้วพี่น้องเอ,อ้ยน้องดีหันสาวเแถวทา,างบ้านแล้วเนาะพี่น้องน้องจจนุ่มก็คือได,ได้ได้ลูกได้พวเปนแล้วเนาะได้ลูกได้เต้าน้องดีหันเป็นสาวเแถวทา,างบ้านเลยเห็นเป็นป้านี่ยิ้มเลยเวะอันนี้เยาะเย้อเอือยเซ่อยู่นี่เยาะเย้อป้าบรแมนเยาะเย้อเอือยนี่เป็นป้าแล้วได้เนาะอันนี้เป็นลูกพองอ่า ใช่ของน้องน้อยเนาะก็คือน้องดีก็จะเอื้นน้องของพอของน้องนี่พอของน้องวิก็จะเอื้นน้องเนาะอันนี้ลูกของน้องน้องดีก็จะเป็นป้าแล้วคีกหน้อยาตออหยหนาหน่เห่อยจีาแกยีเลยก็นะหลก่อยเป็กก่อยกรกขอยกี่ยะปองเยนตายย เออปลาปออมกันหรเล่นี่ตัวนี้เว็นมาสีเอาอะนะสาีเอาเขาต้มนำมาใส่กระสอบเนาะในทั้งงานกายกำลังนะนะกำลังพองเขาต้มเนาะเลยคนชวยกันในที่น้องคนเล็กคนละน้อยเนาะนี้ก็คือฮับบดเอ่อเอาเด็กน้อยเนาะอันนี้เป็นแบบเรื่องขนาดของน้องดีเนาะเอาเด็กน้อยใครแบบว่าวางงานกระจางน้องดีได้น้องดีส่วยเอาเด็กน้อย น <N> uh ้องสีนอนแล้วเนาะขุ่มมาพี่น้องไอ้เจ้าสาวงามพี่น้องตอนนี้แมนเนาะญาติพี่น้องอยู่ฟังต่าไรนับก็คือญาติอย่ฟังกันเมจ้าสาวเนาะพี่น้องก็คือขาเจ้ากับิเอาคองมาช่วยเนาะโมดหมดหมด นี่เนาะก็ช่วยกันมีพ้าห่มผ้าห่มเสื้อนอนเนาะมีหลากล้ายางนะพี่น้องเนาะมีผ้ารบยากาศแบบนี้เนาะผ้าเบิ่งได้ยากเนาะพี่น้องเนาะผ้าหยาดหยดกู้งดองกู้งอยู่ละงนมไหมบริหางานนี่อันนี้ก็จะเป็นเหล้าเนาะพี่น้องเนาะก็มีการผู้นั้นเป็นซาดนะพี่น้องซาดที่ขาเจ้าเฮ็ดเองเนาะบบได้ซื้อแล้วก็ไปดิษฐ์แต่งเองเนาะพี่น้องเนาะ มีจะเป็นซาบเนาะอันนี้ลเลยหีบคองประเพณีคองสวนเขาตะโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะการจะประมาณนี้จะต้องมีจัมพ์พวกนี้ต้องมีเนาะขาดก็ได้เลยนี่ในกระสอบนั่ะก, <c oughs> กระโดงนเป็นยังเนาะอันนี้ปวดหัวแบบว่าญาติพี่น้องมาแล้วเรียนผิวอะไรป่วยน่าจะเน้นป่วยเนาะในกระสอบจะกินนี้ผ้าเสื้ออีกย่างเนาะได้ย่าง มีชินมีพาทุงมีอีหยังมีอีหยังก็ช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เมนก็สิเข้าไปในพุ่น้าะเอาฟืงเอาฟองไปในพุ่นร้านร้านข่อยกันนอนบานี้เนาะร้านข่อยกันนอนบารีเนาะเป็นลูกข้าวต้มพี่จังเดยเฮ้ยเอาเดี๋ยาพิ่ช่วจังนดลบานีเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวน้องดีกะสีเอาล้านไปนอนก่อนนะพี่น้องแล้วเอาเอาเอาาเอาตัว่ต่ามาอย่าาอปอหยุดเลยต่าาเดี๋ยวน้องดีกะสีเอาล้านไปนอนก่อนนะพี่น้องเพราะว่าเขาจะลืมเหลเดี๋ยวมีอีกอย่างที่มันคาไ่ไดกันนี้เดี๋ยวน้องดีกะสีเดให้พีเอ็มซเดย์เดพนงพี่น้อง

มาขอซิเฝ้าให้น,นี่เพลินคายพี่น้องมีซาลี่เลยกันมกละมดุดนะพี่น้องเนาะมีสาวๆไปตักน้ำ เด็กๆเอ็มไหมนี่ะกแต่แอนเรไลออี้อยู่เ้องเลิกพี่น้องตอนนี้แมนน้องดีก็ได้มางานน้องน้อยอีกนะพี่น้องเดี๋ยวเขามาเบ่งบรรยากาศเนาะข้าเจ้าเห็ดอีกอย่างนี้นะพี่น้องป๊อ ทางพูนแมงขาเจ้ากระสีเห็ดบอลให้ให้แขกอยู่มืออื่นเนาะเดี๋ยวเอามาเบิงแขกมามืออื่นเนาะวาซิไล่สำใดัเนาะพี่น้องเนาะอะยะมหมอหราอะไรคะน้ยถั่วเอากะมังว่ามาถอยเลยคืออิดเนีย่ยอ้าอึดจะนี่ข้าวต้มทีข้าวเจ้าหฮอก่อนนะนี่เนาะพี่น้องตอนนี้แมนข้าวเจ้าต้มสุกแล้วเนาะอันนี้ก็กินได้เลยน,นี่เห็นบ่กข้าวเจ้ากินแซ่บบ่ เจ้าออันไรตัวอ <laughs> น,นี่อันนี้พี่น้องมอตัวนี้แมนตัวนี้ก็กำลังสุกเนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้แมนกำลังตุ่มตัวนี้เนาะพี่น้องน้ำตุ่มเลยพอทางพู่นเมนข้าวเจ้าแตงกินนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสุภา้าวเจ้าเบิ้งแบบสาวๆเบิ้งจช่ไหมล่นนะหัวสาวๆไปใส่เบิ้ดนะ